สวัสดีครับสั้นบุญหอโบสถ์ครับเบาๆลูกเบาๆ โอ้ยเขากล้องเพิ่นมันเลยมันไป ครับสั้นที่30ค่อยๆลงค่อยๆอยู่โต๊ะ32แล้วครับบัดนี้32หูอื้อปะ ชมวิวชมวิว พูด ไปเร็ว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  ลมมาลมจะไป ถามแม่กันถามแม่กัน จะเข้าไปครับ โมฟ้าว่าหอว่าจะตื่นเต้นเลยจะตื่นเต้นใจเย็นๆเลยใจเย็น ถ่ายรูปก็ต้องไม่เปล่า มันมืด มาถ่ายทางอีลูกมันจังแจ้ง
ดังมโนหวัง อันว่าผู้ไพศาลอย่าได้มีมา มีเงินทองไหลล้น
มาพี่ลูกมาทางพี่ เห็นบ่ บ่มีแล้วมันขึ้นมาสูงแล้วครับ เห็นบ่เห็นบ่ มาขึ้นมั้งขึ้นมั้งถอดเกือบถอดเกือบถอดเกือบ เบาเบาลูกมันเป็นลมโอ้ไฟลูกนะโม่ ถึงหัวไหม ไฟกับพริบป่ะ เสียวพูดเห็นว่าคุณ ดูมาล้านใช่
เล็กนิดเดียวเลย
เก่งตบมือแปรๆเลยเก่งไหมครับเป็นยังไงครับดีใจดีใจป่ะครับดีใจป่ะ อยากชวนผู้ใดมาเนี่ยครับหมู่พวกผู้ใดเนี่ย
เอาเพียง
เอาเพียง
ไอ้ยิ้ม
เฮ้ยฝากความเนาะ มันจะตกมันจะตก มันจะตกอย่าแลนอย่าแลน อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใจเย็นๆ จะจับก็ต้องจับไป
ก็ไปทัวร์เลยไง เอ้ยนี่เป็นสูงมาเลยอ่ะ
แล้วก็ลงมาเท่นี้ ขึ้น ตัวนี้เลี้ยวไป เลี้ยวไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เห็นบ่ จุดชมวิวเห็นบ่โอ้มีลมมีลม ถ่ายรูปป่ะ ไม่ต้องจับเราลูกไป ถ่ายรูปเราก็มาลงมาเท่นี่หนังมึงบ่หนังมึง ทางตะเวนตกดินบ่ ก็ไปลูกก็ไปสุดแล้วสุดแล้ว มีแต่ทางลงหรอประเทศนี้ คุณว่าทางกลับบ้านเฮาเห็นบ่พุ่น ตื่นเต้นบ่มันสิตกมันขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้มันสิตกตกไปเบิ่งอยู่โซฟาบ่ลูก ขึ้นไปไปไป ยืนมึงยืนมึง
เห็นบ่หนูบ่เห็น
เห็นไหมเอายืนมึงยืนมึงยืนมาพูดไหมพูดไหม
โอ้ อุ้มบังดีนะ ซื้องานเลยจะมาไม่บังกระจายวันนี้
ไปขึ้นบ่ได้ลูกเพิ่นบ่ให้ขึ้นเพิ่นบ่ให้ขึ้น
ว่าแล้ว
ว้าวสารกลาง
อุ้ยรถตัวเท่ามดแดงเลยรถคันเท่ามดแดงเลยเนาะ
แล้วก็จะใส่หนูเนาะ
ชมวิวครับเป็นยังไงครับ
แล้วมันจะใส่ดิ
มักบ่ครับผม
บ้านเราอยู่ทางไหน
นู่น
โอ้เดาถือบ่ดิ
นู่น แล้วก็ อะไรล่ะ ทางที่คนตั้งไว้
ไปบางครั้งบึง ปรับยางค่อยๆยางอย่าเลียนอย่าเลียนลูกเขาไม่ให้เลียนเขาไม่ให้เลียนออกจากผู้ใหญ่ เราถ่ายรูปบ่ จะเฮ็ดจังซี่ เอ๊ ได้
ไป
ทางลงเราประเทศนี้ไปลง อ้อมไปแล้วก็ไปลงมา บ่ลงบ่ลาบ่ลงบ่ลาบ่ลง นี่เห็นป่ะ ถ่ายรูปสกายบอกเห็นป่ะ กล้าลงมาเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นพื้นเห็นบ่นั่น งั้นบักลาไม่ต้องไป ลาย่านเห็นบ่บักลาเลยเห็น เล็กน้อยเห็นบ่เห็น คุณกำลังใช้เห็นบ่ น้องไห้นะเพิ่นว่า เห็นบ่รถจอดเต็มเลย ผมน้องไห้ได้บ่ ลาบ่เฮ็ดดอกลาบ่เฮ็ดดอก นี่เอาสกายบอกไปเฮา หาทางลงมาเด่น เป็นชมวิวของโซฟาของได้ประเทศไหน วันนี้นะโมพามาเที่ยวแบบคร่าวๆครับผมมาแบบตื่นเต้นครับ
ต้องไปเล่นของเล่น ต้องไปเล่นของเล่นไหมต้องไปเล่นของเล่น
เที่ยวแบบเวลาจำกัดจังนะครับนี่ขาลงเราประเทศนี้ไป อึ๊บ ลงลิฟต์ประเทศนี้
รีบเก่า จับงูดำ
หลังจะตกลูก
ไม่ทำอย่างนี้
ลบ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 
ก่อย เดี๋ยว
อ๋อลงเหยียบมันกันตอน ค่อยค่อย ค่อย มาแบบนี้เนี่ย ลงลง ขาลงแล้วครับแบบนี้ มาตรงมาลงคลิปดิ
ประกาศ ท่านใดทำหมวกสีรุ้งหล่นหาย ภายในบริเวณหอโหวดร้อยเอ็ด สามารถติดต่อรับคืนได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น 2 ค่ะ ประกาศ ท่านใดทำหมวกสีรุ้งหล่นหาย ภายในบริเวณหอโหวดร้อยเอ็ด สามารถติดต่อรับคืนได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น 2 ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปไฟหน่อยมั้ยอะไรยืนยืนยืน ไปถ่าย เอานั่งนั่ง นั่งโซฟาหน่อยลูก อยู่ไหนนะมูอยู่ไหม นั่งมึงชมวิวนี่ลูก ถอดเกือบสุภาพก็ยืนมึง เย็บ <laughs> ของสั่นบ่ลูก
ไปบ้านเฮา
ใส่บ้านห้อยใส่
ไดโน่ไดโน่โอ้ แจ๋ว
ฮะ
เฮ้ยพระ
ใส่โอ้พระไงบ่
นั่น เป็นพระแล้ว เรามันอยู่ไกลๆมาบนเนี่ย ที่ว่าตัวเนี่ย
แจ๋วเดี๋ยว
เจ้า พี่
คลิปหอบอดของคนแสนส้นครับมื้อนี้
ง งคักเลย นี่ เอารถมาเลยมันแบบมาเสียบใหม่เลย
พร้อมหรือยังหรือยังลงลิฟต์หรือยัง
ลงรีบแล้วไป
ไป ถ่ายรูปกับแม่ก็ลูกสองลูกเป็นที่ระลึกกันแล้ว เอามาถ่ายรูป ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันแล้ว
มามาอยู่เปรี้ยวปีไหนมา
โอเคครับวันนี้ก็สิลงแล้วเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเฝ้ามาพี่มาพี่ เดี๋ยวเฝ้าไปลูก